เรียกร้องกันมาเยอะมากเลยนะคะสำหรับ Honda Jazz จี เค ค่ะ คันนี้เป็นตัว Honda Jazz นะ หนึ่งจุดห้า นะคะ VTEC Turbo ค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นตัว V Plus ออกห้างป้ายแดงได้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้นะคะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลแท้ด้วยนะคะ คันนี้ข้างในจะใหม่ขนาดไหนเดี๋ยวให้น้องพาไปดูนะคะ ก็มีร่องรอยตามการใช้งานบ้าง อันนี้ได้แม็กมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ กับน็อตล้อสีชมพูนะทุกคน อ่ะก็ดูด้านในกันได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรถสภาพซื้อเข้านะคะ ทุกคนได้เป็นตัว V Plus นะ ก็จะมาพร้อมกับ Air Auto ระบบ Push Start นะคะ หน้าจอที่เป็นดิจิตอลนะคะ สีสีฟ้าแบบนี้ ถ้าเป็นตัว S อ่ะมันจะเป็นหน้าจอสีส้มเนาะ แต่อันนี้เป็น V Plus เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาพร้อมกับกล้องถอยนะคะ ระบบ Push Start นะคะ ทุกคน คันนี้มีให้ครบนะคะ ระบบการลื่นไถล ข้อดีของ จี เค ก็จะเป็นในเรื่องของรูปร่างรูปทรงที่ไม่ซ้ำใครแน่นอน เพราะว่าป้ายแดงไม่มีผลิตแล้ว แล้วก็ยังเป็นรถที่รูปทรงที่ใครๆหลายคนถามหากันเยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้คันนี้ค่ะ วันนี้ราคาพิเศษนะทุกคน สี่แสนนะคะ หนึ่งหมื่น นะคะทุกคน สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ออกคันนี้ออกรถศูนย์บาทนะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดถึงแปดพัน บาทตลอดสัญญาด้วยนะคะ ใครอยากได้ จี เค วันนี้เอามาให้แล้วนะ สีขาวพร้อมแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติม ทักมาตามเบอร์ด้านล่างที่ฝ่ายขาย ขึ้นไว้ให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ใครอยากได้น้องคันนี้นะ งบผ่อน หกพัน เจ็ดพัน ประมาณนี้นะทุกคน เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมนะคะ